ชดา สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้คะน้ามาพร้อมกับโอวัลติน แต่ว่าคะน้าเนี่ยไม่ได้มาชูโอวัลตินดื่มหรอกนะคะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยคะน้าเนี่ยจะมาทำเค้กโอวัลติน ภายใน 2 นาทีด้วยไมโครเวฟ โอ้โห น่าตื่นเต้นที่สุดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลงมือทำกันเลย เย้ อันดับแรกนะคะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมถ้วยหรือชามมานะคะ ที่จะสามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ที่เราเนี่ยจะใส่กันก็คือแป้งเค้กค่ะ หรือว่าแป้งอเนกประสงค์ เราก็ใส่แป้งลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ต่อมาใส่ผงโอวัลติน 2 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยใส่ผงฟู ผงฟูนี้นะคะ เราก็จะใส่1/4ช้อนชาค่ะ และน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว คะน้าก็จะใส่นมสดลงไปอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่กันก็คือน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากัน คะน้าก็ยังไม่เคยทำสูตรนี้นะคะ พอดีว่าเห็นสูตรนี้มาในอินเทอร์เน็ต ก็เลยมาลองทำดูค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยมากน้อยเพียงใด เอาละค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยนำไปเข้าไมโครเวฟกันเลย ก็จะเข้าไมโครเวฟด้วยไฟปานกลาง เป็นเวลา 2 นาทีค่ะ เย้ เสร็จแล้ว โอ้โห คือแบบสวยอะน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็หอมโอวัลตินมากด้วย เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย มาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กโอวัลตินของคะน้า โอ้โห ดูสิคะว่ามันน่ากินขนาดไหน นี่เลยค่ะคะน้าเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นมากๆ หอมสุดๆค่ะ หอมกลิ่นโอวัลตินมากๆเลย ดูสิคะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เราก็สามารถได้เค้กโอวัลตินที่ทำเองได้ง่ายๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ดูแบบนุ่มมากเลยอะ อร่อย อร่อยดีค่ะทุกคน คะน้าว่ารสชาติเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปค่ะ รู้สึกแบบนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะ ถือว่าผ่านค่ะ เยี่ยมมากๆเลย เอาละค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะทำเนี่ยก็ลองทำดูค่ะ ทำง่ายสุดๆเลยอ๋อ และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะให้พี่คะน้าเนี่ยทำขนมหรือว่าอาหารอะไรเนี่ย ก็เม้นบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนละค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ